สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล ราศีเมถุน เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ใครที่เขากำลังเข้ามาส่องคุณอยู่เนาะ แล้วก็พลังงานความคิดความรู้สึกนะคะของเขาคนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ พลังงานในเดือนเมษายนนี้เนาะของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุน เราไปดูกันว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนอย่างไรบ้างนะคะ มนขอเปิดในส่วนของ Oracle Card ก่อนเลยนะ Expectation นะคะ Mirror โอ้มีพลังงาน Sundays นะคะโอ้ช่วงเวลานี้คุณน่าจะหันกลับมาทำอะไรเพื่อตัวตนเพื่อตัวของคุณเองแล้วแหละ หลายสิ่งหลายอย่างเหมือนว่าเวลาที่คุณทำแล้วมันเป็นการรักตัวเองอะมันเป็นการ treat ตัวเองนะคะ treat your body นะ like the palace it is มันรู้สึกว่าช่วงเวลานี้หันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น treat ตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างมันเหมือนกับไพ่ออกมาบอกว่าคุณไม่ต้องกลัวว่าตัวคุณแบบเฮ้ยไม่ใช่ที่รักของใครหรือว่าไม่เป็นไปตามที่ใครคาดหวังหรือตั้งใจกับเราเอาไว้ แค่ตัวคุณมีความตั้งใจกับตัวเองที่ดีนะคะ มีพลังงานของการที่จะ approve กับตัวเอง หรือรู้สึกว่าคุณยอมรับตัวเองได้อะมนว่าอันนี้มันคือสิ่งที่ work แล้วก็ถ้าสิ่งที่คุณทำมันแบบ มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน หรือไม่ได้ทำให้ใครรู้สึกว่าลำบากใจอะไรอย่างเงี้ยมนรู้สึกว่ามันทำได้ค่ะในการที่แบบตัวคุณได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ ประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างในทิศทางพลังงานต่อจากนี้นะมนขอใช้เป็นสำรับนี้นะคะ The Guardian นะอ่ะมาดูซิเป็นยังไงจ๊ะ Three of Air นะคะ พลังงานของชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ตุลเมถุนในช่วงเวลานี้ 9 เหรียญ The World แล้วก็ 2 ถ้วยนะคะ เป็นพลังงานในรูปแบบของโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกนะคะ มีพลังงานการ celebrate มีพลังงานการแบบเติมเต็มความรู้สึกอะไรที่คุณเหมือนกับคุณน่าจะมีการวางเป้าหมายในทุกๆด้านเลย การเงิน การงาน ความรัก ความสัมพันธ์นะคะ ทิศทางที่เรารู้สึกว่ามันมีความ independent มันมีความแบบเป็นตัวตนของตัวคุณเองนะคะ มีพลังงานการ commitment ในสิ่งที่จะเกิดขึ้น เป็นโอกาส เป็นพลังงาน partner นะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันมีลักษณะมุมมองที่ คุณจะได้ต่อยอดแนวทาง อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ เป็นกระบวนการ healing ความรู้สึกเยียวยา หัวจิตหัวใจนะคะ ที่ในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เหมือนว่า เหมือนคุณได้หันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น อะไรที่เป็นพลังงานที่คุณแบบ อยากจะปลดล็อกมาก่อนหน้านี้ มันว่ามันจะปลดล็อกได้ง่ายขึ้นนะคะ เรารู้สึกว่า มันอยู่ใน process ของการ healing แล้ว อยู่ใน process ของการ เยียวยาความคิดความรู้สึกของเราแล้วนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มันมีทิศทางที่ขึ้นมา ทิศทางของการที่น่าจะมีแนวโน้มของการที่คุณมองหาพลังงาน partner ในการ commitment ในการที่จะ ได้มีโอกาสในการไปต่อเป็น partner นะคะ หรือว่าพลังงานทางความรู้สึกที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ มันมีเรื่องของการ celebrate นะคะ เรื่องของการแบบ congratulation แล้วก็มีพลังงานของการ ที่จะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นไปใน way ที่ success สำเร็จสมบูรณ์เนาะ แนวทางที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ พลังงาน partner พลังงานการ commitment กับ สิ่งต่างๆเนาะ ทีนี้พลังงานที่มันเกิดขึ้นนะเหมือนว่าคุณเองเหมือนกับอยู่บน base อยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเองมากขึ้นด้วย คืออะไรที่เป็นพลังงานความสุขของคุณ แล้วคุณทำโดยที่แบบ มันไม่ได้เดือดร้อนใครอะเหมือนว่าช่วงนี้ชาวธาตุลมมีความ independent คืออาจจะสร้าง ความสุข happy ให้กับตัวเองก่อน มีพลังงานความ คิดความรู้สึกที่แบบถ้าเราจะทำแบบนั้นแบบนี้ในการต่อยอดไป ใน step แบบไหน มันมีพลังงานของการที่แบบ จะ happy มากยิ่งขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะคะ ในสถานการณ์ใน way ที่เกิดขึ้นนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าในส่วนของ พลังงานหรือว่าทิศทางอื่นๆมันจะไปใน way ไหนยังไงได้อีกเนาะ คือเรารู้สึกว่าพลังงานตัวตนของคุณในช่วงเดือนเมษา มันก็มีพลังงานของการ ที่เราให้ความสุขกับตัวเอง เราดูแลตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เฮ้ยจริงๆเป็นเรื่องดีนะ มันว่าเป็นเรื่องที่มันโอเคอะ กับการที่พลังงาน9เหรียญนี่คือเรารู้สึกว่าไม่ได้เอา ความรู้สึกของเราไปผูกติดกับใครขนาดนั้น คือชี้ตัวเองก่อน ดูแลตัวเองก่อน ให้พลังงานความสุขมันก่อเกิดจากตัวคุณเองก่อน ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆมองว่าเป็นมุมมองที่ดีมากๆเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูซิว่าในเดือนเมษายน 2568 นี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะ มีพลังงาน 1 ถ้วยนะคะ มีพลังงาน 1 เหรียญ พลังงาน The Hermit นะคะ แล้วก็มี Renewal นะ ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมามันว่ามันจะมีการ rebirth มีการ reflect อะไรหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ การค้นหาตัวตนแบบฉบับของตัวเอง แล้วก็ opportunity ต่างๆ ที่มันจะก่อเกิดขึ้น มีพลังงานของ relationship นะคะ ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามาด้วย ในเดือนเมษายนนี้ มนคิดว่าคนที่เขามาส่องมาดูมาติดตามเรื่องราวของคุณนะ น่าจะเป็นคนที่เขามาพร้อมกับบรรยากาศทางความรัก บรรยากาศทางความรู้สึกที่อยากจะได้รับ opportunity ได้รับโอกาส ในการที่คุณจะเปิดใจ เปิดโอกาสในการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเรื่องของการแบบค้นคว้าค้นหาตัวตนของตัวเอง เหมือนว่าเขาเองจริงๆเป็นคนที่มีพื้นที่แล้วก็มีโลกส่วนตัวของตัวเองอยู่พอสมควรเลย แต่ว่าช่วงเวลานี้ถ้าตัดสินใจในการที่จะเข้ามาเนี่ย มันก็คิดว่าคุณน่าจะเป็นพลังงานในการที่เขาอยากจะ rebirth ความสัมพันธ์เนาะ อยากที่จะก่อเกิดความสัมพันธ์ให้มันเป็นพลังงานที่แฮปปี้หรือว่าดีต่อใจมากยิ่งขึ้นนะคะ พลังงานในเรื่องของการประเมิน รูปแบบแนวทางอะไรที่เป็นการเกี่ยวกับการเห็นคุณค่าในตัวตน เห็นคุณค่าในตัวเองด้วย สำหรับพลังงานที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ และอย่างไรอีก มนมองว่าด้วยตัวตนพลังงานคนคนนี้ เขาน่าจะมาพร้อมกับโอกาสทางความรัก มาพร้อมกับโอกาสทางความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นโอกาส opportunity ในการต่อยอดไป การมี relationship หรือว่าการมีแนวทางของสิ่งดีๆที่มันจะต่อยอดไปได้ในการ rebirth เรื่องราวของความสัมพันธ์ให้มันอยู่ในทิศทางที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะฟื้นฟู healing ความรู้สึกนะคะ คือเหมือนกับสะท้อนตัวตน สะท้อนตัวเองมากขึ้น ตัวเขาเองคนคนนี้ถ้าเข้ามาอาจจะทำให้เราได้ reflect กับอะไรบางอย่าง สะท้อนอะไรบางอย่างออกมาก็ได้ บางคนเป็นพลังงานเก่าที่อาจจะอยาก rebirth ในการมามองมาส่องคุณด้วยได้นะคะ คือจริงๆเป็นได้ทั้งพลังงานเก่าแล้วก็พลังงานใหม่เลยนะ ทีนี้เราขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ แนวโน้มในการที่ชาวธาตุลมชาวราศีกุมภ์ตุลเมถุนคุณจะได้รับการ take action มาเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราไปดูพลังงานความคิดความรู้สึกเขากัน White Counselor มีเรื่องของการ learning การเรียนรู้ค่ะ อุ๊ย น่าจะมีการปรับตัวกันเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของ moderation นะคะ ปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง มีเรื่องของ self control เนาะ มนว่ามันมีเรื่องของความแฟร์นะคะ การตัดสินใจด้วยเหตุและผลเนาะ การใช้เหตุผลมานำในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ แล้วก็คนคนนี้ค่ะ มนว่าเขามาพร้อมกับการให้ความแฟร์ในความสัมพันธ์ แม้ว่าบางทีมันน่าจะมีความเป็นตัวตนในแบบฉบับของตัวเอง ในแบบที่เป็นตัวเขาเองเนี่ยในการ take action มา คุณจะรับรู้ได้ว่าเขามีความมั่นใจในแบบที่เป็นตัวเอง แล้วก็มุมมองความคิดทัศนคติอะไรบางอย่างอะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์พลังงานของเราขนาดนั้น ซึ่งพลังงานมันเหมือนกับต้องมีการมาปรับมาจูนการปรับ balance ความสัมพันธ์มันถึงก่อเกิดเป็นพลังงานใบนี้ขึ้นมา ในรูปแบบของการ take action แล้วก็การปรับตัวหลาย ๆ อย่างนะคะ moderation มีเรื่องของ self control ทั้งการควบคุมมนว่าความคิดความรู้สึกภายในอะไรต่างๆ หลายอย่างเลย แต่ว่าภาพรวมเนี่ย การ take action เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นไปด้วยเหตุและผล และเราเองก็จะค้นพบถึงความแฟร์ ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ ให้พลังงานที่รู้สึกว่า มันมีแนวทางใน step ที่แบบทำอะไรก็ได้แบบนั้น ฉะนั้นมันเหมือนกับการกระทำมันก็เป็นตัวชี้นำแนวทางความคิดความรู้สึกต่างๆนะคะ มีพลังงานการ learning มีพลังงานการเรียนรู้เนาะ ให้มันก่อเกิดทิศทางที่เหมาะสม learning ไปอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจมากยิ่งขึ้น หรือเรารู้สึกว่ามันได้เรียนรู้ได้ศึกษาความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ ใน step ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ แล้วมันก็จะมีในเรื่องของการที่อาจจะมาพูดมาคุย แล้วถ้าบางทีมันเกิดประเด็นอะไรที่มันมีความ conflict ความขัดแย้ง มนว่าคือเราก็จะได้มาปรับตัวปรับใจในประเด็นอะไรเหล่านี้ค่ะ มากยิ่งขึ้นนะ มาดูกันว่าต่อจากนี้นะคะความคิดความรู้สึกของคนคนนี้ที่เขากำลังมองกำลังส่องคุณอยู่ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนี่ยมันจะเป็นไปใน way ไหนสถานการณ์ไหนเนาะในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานความคิดความรู้สึกเนาะกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มีพลังงานหนึ่งไม้เท้านะคะ King of Earth สี่ถ้วย Seven of Fire แล้วก็จริงๆ คิดว่าพลังงานมันดูมีความ challenge ดูมีความท้าทาย ฉะนั้นความคิดความรู้สึกของเขาในเวลานี้เนี่ย มันรู้สึกว่าเขาอาจจะมองว่าความสัมพันธ์ในการที่เขาจะเข้ามาหรือเขาจะ take action อะไรสักอย่างกับคุณ ก็แอบต้องใช้ความพยายามใช้ความยากอยู่เหมือนกันต้องอาศัยความจริงใจ ต้องอาศัยระยะเวลา ต้องอาศัย passion ที่แบบมันแรงกล้าจริงๆอะ passion อย่างเต็มที่ในการที่จะ take action เข้ามา ไม่งั้นน่ะเขาน่าจะพลาดโอกาสอะไรตรงนี้ไปนะคะสำหรับการที่จะเข้ามาหาชาวธาตุลมในช่วงเดือนเมษายนนี้ คือเรารู้สึกว่าเขารู้สึกว่ามันใช้เวลานะ เขาต้องจริงใจ เขาต้อง take action เขาต้องเปิดโอกาส ให้ตัวเองได้มีโอกาสคือการ take action เข้ามานั่นแหละ ซึ่งบางครั้งความรู้สึกที่มีต่อคุณอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยคุณดูไม่โฟกัส หรืออาจจะเพิกเฉยหรือดู ignore เขาไปบ้างไหมในบางเรื่องในบางประเด็นแบบนี้ค่ะ มันมีพลังงานของการความท้าทาย ความ challenge น่ะ ฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาจะยอมแพ้ไม่ได้ มันจะต้องแบบฟันฝ่าหรือรู้สึกว่ามันมีความยากแหละ เป็นสิ่งที่เขาจะต้องยอมรับและพยายามทุ่มเทอย่างเต็มที่เนาะเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นถ้าเขาอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานทางความรู้สึกจะเป็นยังไงมาดูซิ The Chariot นะคะ 9 ไม้เท้า มีพลังงาน The Lover มีพลังงาน 10 ดาบ รูปแบบความคิดความรู้สึกมันว่ามันมีการ Rebirth มันมีการในเรื่องราวของความสัมพันธ์ choice ตัวเลือก Passion ทางความรัก ทางความรู้สึก โอกาสในการเตรียมความพร้อมให้ตัวเองกับเรื่องราวต่างๆ มันเหมือนมีการประเมินดูในแนวทางทิศทางความสัมพันธ์ ว่าจะไปในทางไหนนะคะ แต่เหมือนว่าคนคนนี้มาพร้อมกับ Passion ความรู้สึกเขาน่าจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เหมือนว่าบางคนถ้าเป็นพลังงานแบบคนเดิมคนเก่ามันก็อาจจะเคยมีประเด็นอะไรที่อยากจะ clearing หรือแบบอยากให้ปัญหานั้นๆมัน ending จบลงได้นะคะ เพื่อปลดล็อกพลังงานของตัวเรา ให้มันมีความ freedom เป็นอิสระมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทีนี้มีเรื่องของพลังงาน พลังใจในเรื่องของการที่จะวางแผนนะคะ เดินไปในเส้นทางที่คิดเอาไว้เนาะ ซึ่งถามว่ามันยากไหม มันว่ามันก็อาจจะไม่ได้ยากเกินไป แต่มันก็ต้องใช้การตระหนักรู้ความเข้าใจและการพยายามที่แบบแท้จริงเหมือนอย่างก่อนหน้านี้ที่เป็นสเต็ปของเซตพลังงานการพยายามนะคะ เพราะมันน่าจะมีแรงต้านหรือมีปัญหา มีอุปสรรคอะไร คือมันอาจจะไม่ได้ราบเรียบขนาดนั้นน่ะ ฉะนั้นอย่างหนึ่งที่ไพ่ขึ้นมาในเวลาเนี้ยค่ะ น่าจะเป็นอะไรที่คุณก็จะต้องปลดล็อก เขาเองก็จะต้องปลดล็อกพลังงานเดิมๆ ที่เราอาจจะติดอยู่กับความหนักหน่วงทางความรู้สึกบางอย่างที่อาจจะเป็นประสบการณ์ในอดีตหรือว่าความผิดหวังความเสียใจอะไรที่มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันติดอยู่ตรงเนี้ย เสียศูนย์อยู่ตรงเนี้ย เป็นพลังงาน passion การเตรียมความพร้อมทางความรู้สึก แล้วก็การตระหนักได้กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีพลังงาน relationship มันมีพลังงานของโอกาสทางเลือก ฉะนั้นมนคิดว่ามีการเปิดช้อย เปิดโอกาส เปิดทางเลือกกันแน่นอนเนาะในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็การเตรียมความพร้อมของตัวเองเนี่ยแหละ มีรูปแบบที่เป็นในเรื่องราวของ อารมณ์ ความรู้สึก ทิศทาง แนวทางที่เกิดขึ้นนะ แล้วมันก็จะมีความแบบรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันมีความ freedom มากขึ้นประมาณนี้ นะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูกันหน่อยว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรอีกเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะใน step ช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ แนวโน้มทิศทางในความสัมพันธ์ มันมีการปรับตัวกันเกิดขึ้นแหละ นะคะ ถ้าทิศทางในช่วงเดือนเมษายน แนวทางที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้มนว่ามันจะมีการได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง รอจังหวะรอโอกาสนะคะ หลังจากที่เบรกพักใช้ความคิดสักระยะหนึ่งแล้ว เราก็จะมีการใส่ความพยายามเข้าไป คือมนคิดว่ามันมีการ learning มีการเรียนรู้ มีการใส่ความพยายามกันเข้าไป ในทิศทางของความสัมพันธ์ และได้แสดงออกถึงความจริงใจทางความรู้สึกนะคะ เป็นการต่อยอดในเรื่องราวของความมั่นคงต่างๆด้วย มนมองว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็มีการเบรก มีช่วงที่ได้หยุดคิด หยุดนิ่งในการตัดสินใจนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันคงจะมีแนวทางในการที่จะไปต่อ แต่คุณอาจจะต้องรอจังหวะเวลาของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสักนิดหนึ่งไพ่ขึ้นไพ่ The Wheel Fortune ขึ้นมา แล้วก็ข้างบนเนี่ย ตรงเนี้ยเป็น Release นะ เป็นพลังงานของการแบบ Freedom Ending แล้วก็ Transform ฉะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน อย่างน้อยคือได้จบกับปัญหาอะไรเดิมๆที่รบกวนความคิดความรู้สึกนะคะ แล้วก็จะมีคนมาใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ แล้วคุณมีโอกาสในการเนี้ยค่ะ 7 เหรียญ ได้ลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์ แล้วก็รอคอยการผลิดอกผลิผลเนาะ เหมือนกับมันมีการ learning มีการเรียนรู้อะ มีการปรับตัวกันเกิดขึ้นด้วย แล้วก็บางคนมีเกณฑ์ที่จะ ได้คนที่แบบเหมือนกับว่าเข้ามาในชีวิตแล้วมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณอยากจะ manifest เข้ามา คนในอุดมคติหรือว่าคนที่คุณคิดว่าตรงตาม checklist ความรู้สึก ตัวตนของคุณนะคะ แบบในแบบที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยแหละพลังงาน partner ของฉันเนาะ เทียมมันขอดูเพิ่มเติมในส่วนของคำแนะนำจากไพ่นะคะ ไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรเนาะ กับชาวธาตุลมบ้างนะคะ ชาวราศีกุมภ์ตุลเมถุนนะ คำแนะนำจากไพ่นะไพ่ขึ้น10ดาบนะคะ ราชาถือไม้เท้า ราชาถือถ้วย 2เหรียญ The Chariot นะคะ มีพลังงาน 9 เหรียญ มีพลังงาน 4 เหรียญ แล้วก็มีพลังงาน 9 ดาบ พลังงานที่ขึ้นมาในแง่มุมของความรู้สึกมันว่ามันจะมีการรู้สึกว่า balance ความรู้สึก การมี passion นะคะ การ rebirth ในเรื่องราวของความคิดความรู้สึกเนาะ step ของการวางแผน การ planning นะคะ หรือการมีโอกาสพลังงานทางความรู้สึกที่เกิดขึ้น 9 เหรียญ คือ 9 เหรียญเนี่ยมันว่ามันก็อยู่บน base พื้นฐานของการรักตัวเอง happy กับตัวเองเนาะ ก็ตามแบบพลังงานตอนต้นเลยอะ เฮ้ยรู้สึกว่าคุณดีกับตัวเอง คุณ treat ตัวเอง แล้วก็คุณเหมือนกับอาจจะมีความเครียด มีความกังวลบ้าง แต่เหมือนว่าเหมือนกับคุณจะได้ปลดล็อกพลังงานในท้ายที่สุดอะค่ะ แล้วก็ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นคุณพิจารณามันด้วยความละเอียดด้วยความรอบคอบมากยิ่งขึ้นจริงๆ ไม่ได้แบบเป็นการแบบโอ้โฮแบบปรับเปลี่ยนไปอย่างงั้นๆน่ะนะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มันมีทิศทางของการแบบ การคิด การแบบ เก็บความรู้สึกเหมือนกัน ซึ่งมนมองว่าคำแนะนำจากไพ่เนี่ยอาจจะไปในแนวทางของการที่เป็นการ support ในเรื่องของจิตใจ อยากให้คุณพยายามเข้าอกเข้าใจความเป็นไปของแบบอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ แล้วมันก็จะต้องเป็นการปรับสมดุลปรับ balance ซึ่งกันและกันเนาะ